ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงเดาได้ทันทีว่ามันจะต้องเป็นการมาของผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลา พี่สาวกระเรียนระวังตัวศัตรูมีความแข็งแกร่งมาก เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างเคร่งขรึม ด้วยการที่ผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลาสร้างความวุ่นวายสับสนแก่วัฏจักรต่างๆอย่างมากมายเฉินเซี่ยงจึงนับว่าคนเหล่านั้นเป็นศัตรูของเขา เข้าใจแล้ว กงไปเหอพยักหน้านางเองก็ตระหนักดีว่าบุคคลที่สามารถเปิดทางผ่านมิติเข้าถึงที่นี่ได้โดยตรงย่อมเป็นบุคคลที่มีทักษะระดับสูง หลังจากห้วงมิติผันผวนอยู่ครู่มันก็กลายเป็นกระแสวังวนก่อนจะมีชายกลางคนปรากฏตัวขึ้น ชายกลางคนผู้นี้สวมใส่ชุดสีดำเขามีหน้าตาหล่อเหลาลักษณะท่าทางดูสง่างามตามแบบฉบับของผู้เชี่ยวชาญระดับยอดฝีมือ เฉินเซี่ยงและกงไปเหอไม่สามารถตัดสินความแข็งแกร่งของชายคนนั้นได้โดยตรงแต่ด้วยการปรากฏตัวในสถานที่ซ่อนตัวของพวกเขาก็ทำให้ทั้งสองระบุได้ว่าชายกลางคนชุดดำอย่างถึงพลังมิติที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง หลังจากปรากฏตัวชายกลางคนก็ต้องเผยสีหน้าประหลาดใจเนื่องจากได้เห็นเฉินเซี่ยงกำลังกลั่นปรุงยาอยู่ ข้าไม่ได้ขัดจังหวะใช่หรือไม่ ชายกลางคนเอ่ยถาม เจ้าเป็นใคร กงไปเหอถามน้ำเสียงเยือกเย็นยามนี้ร่างกายของนางเปี่ยมล้นอำนาจพลังพร้อมกับมีจิตสังหารปรากฏขึ้นเบาบางชัดเจนว่านางพร้อมที่จะเปิดฉากต่อสู้กับฝ่ายตรงข้าม ข้ามาอย่างเป็นมิตรและมาพบเจ้าโดยเฉพาะ ชายกลางคนพูดกับกงไปเหอแต่กระนั้นเขาก็หันไปมองดูเฉินเซี่ยงที่กำลังกลั่นปรุงยาด้วยสีหน้าแปลกใจ ถ้าเช่นนั้นเจ้ามีธุระอะไรกับข้า กงไปเหอถามอีกครั้ง เฉินเซี่ยงประหลาดใจไม่น้อยเพราะเดิมทีเขาคิดว่าผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลามาที่นี่เพื่อพบกับเขาโดยเฉพาะ เจ้า เจ้าลงมาจากชั้นที่ห้าแต่เจ้ากลับทะลวงระดับในชั้นที่สี่ได้สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าเจ้ามีศักยภาพสูงมาก ดังนั้นข้าจึงต้องการชักชวนให้เจ้าเข้าร่วมกับพวกเรา ชายกลางคนกล่าว เจ้ายังไม่บอกเลยว่าเจ้าเป็นใคร แล้วจะให้ข้าตัดสินใจได้อย่างไร กงไปเหอกล่าวจริงๆแล้วนางไม่มีความสนใจที่จะเข้าร่วมกับใครอื่นเป็นเพราะนางตระหนักดีว่าความก้าวหน้าของตนไม่ได้มาจากศักยภาพหรือพรสวรรค์เป็นหลักหากแต่เป็นเพราะการสนับสนุนของเฉินเซี่ยง ข้ามาจากมิติเวลาเทียนกู่ พวกเราเป็นผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลาโดยรับผิดชอบในการควบคุมการขับเคลื่อนของเวลาซึ่งพวกเราต้องการชักชวนให้เจ้าเข้าร่วมเป็นหนึ่งในพวกเรา ชายกลางคนกล่าวข้ามีชื่อว่ายี่กวงถิงหน้าที่หลักก็คือการค้นหาศูนย์ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเข้าร่วมวิหารกาลเวลา เมื่อรู้ว่ายี่กวงถิงรับผิดชอบการคัดเลือกอสูรเข้าร่วมโดยเฉพาะเฉินเซี่ยงก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ข้าขอปฏิเสธ กงไปเหอกล่าวโดยไม่ต้องพิจารณา นี่เป็นโอกาสที่สำคัญมากต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับโอกาสนี้ ยี่กวงถิงกล่าวจากนั้นเขาก็มองไปยังเฉินเซี่ยงที่ยังคงกลั่นปรุงยาอยู่ ช่างปะไรมันไม่ได้สำคัญสำหรับข้าอยู่แล้ว กงไปเหอกล่าวไม่แยแส เกรงว่าเจ้าจะไม่ได้รู้เกี่ยวกับวิหารกาลเวลา ฉะนั้นขอจงฟังข้าอธิบายก่อนหลังจากที่เจ้ารู้จักวิหารกาลเวลาเจ้าจะต้องการเข้าร่วมกับพวกเราอย่างแน่นอน ยี่กวงถิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ไม่จำเป็นเจ้ากลับไปเสียเถอะ กงไปเหอกล่าว สมควรเป็นเพราะทักษะปรุงยาของน้องชายผู้นี้ที่ช่วยให้เจ้าทะลวงระดับในชั้นที่สี่ได้ข้าเดาถูกใช่หรือไม่ พูดจบยี่กวงถิงก็หันมองไปยังเฉินเซี่ยงอีกครั้ง เดาถูกแล้วยังไง กงไปเหอขยับมายืนอยู่ด้านหน้าเฉินเซี่ยงและกล่าวตวาดเสียงเอ็ดอึง เป็นอย่างที่คิดจริงๆด้วย ยี่กวงถิงพยักหน้าน้องชายผู้นี้ค่อนข้างพิเศษทักษะปรุงยาของเขานั้นเยี่ยมยอดจริงๆพี่ชายมีผู้คนจากหลายสถานที่เข้าสู่การทดสอบของหอคอยปีศาจเร้นลับใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามข้ามาจากนภาศักดิ์สิทธิ์หลังจากที่ข้าเข้ามาข้าก็พบว่าหอคอยปีศาจเร้นลับแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ที่แท้น้องชายก็มาจากนภาศักดิ์สิทธิ์นี่เอง ยี่กวงถิงกล่าวด้วยรอยยิ้มการทดสอบของมนุษย์เป็นหน้าที่รับผิดชอบของฝ่ายอื่นดังนั้นข้าจึงไม่ได้รู้เกี่ยวกับการทดสอบของมนุษย์ในหอคอยปีศาจเร้นลับ แม้ว่ากงไปเหอจะเป็นถือเป็นมนุษย์แล้วทว่าแก่นแท้ของนางก็คืออสูรร้าย ยามนี้เฉินเซี่ยงสามารถเข้าใจได้ว่าหอคอยปีศาจเร้นลับเปรียบเสมือนหม้อต้มใบยักย้ายโดยมีการใส่มนุษย์และสรรพสิ่งอื่นๆเข้ามารวมกันก่อนจะดำเนินการทดสอบของวิหารกาลเวลา ด้วยการที่กงไปเหอมีการทะลวงระดับในด่านทดสอบชั้นที่สี่ทำให้นางถูกพิจารณาว่ามีความพิเศษบางอย่าง ดังนั้นยี่กวงถิงจึงมาที่นี่เพื่อชักชวนให้นางเข้าร่วมวิหารกาลเวลา หอคอยปีศาจเร้นลับในปัจจุบันมีสถานการณ์ที่วุ่นวายสับสนเป็นอย่างมากใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงถาม ก็พอสมควร ยี่กวงถิงไม่ได้ปฏิเสธข้าไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะสิ่งใดแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นผิดไปจากที่พวกเราคาดการไว้ล่วงหน้าเล็กน้อย ปัจจุบันข้ายังอยู่เพียงชั้นที่สี่ไม่รู้เลยว่ากว่าจะไปถึงชั้นที่สิบแปดมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างไรอีกบ้าง เฉินเซี่ยงกล่าว ไม่มีชั้นที่สิบแปดแล้วปัจจุบันเหลือเพียงเก้าชั้นเท่านั้น ยี่กวงถิงฝืนยิ้มเล็กน้อยที่ชั้นบนมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเล็กน้อยทำให้ชั้นบนมีการยุบรวมเข้าด้วยกัน เฉินเซี่ยงตกใจอย่างลับๆเห็นได้ชัดว่าความเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยไม่มีทางทำให้ชั้นบนยุบรวมกันได้ ปัจจุบันสถานการณ์ของชั้นที่ห้าเป็นอย่างไร กงไปเหอกล่าวถาม ชั้นที่ห้า หกและเจ็ดเดิมถูกยุบรวมเป็นชั้นที่ห้าในปัจจุบันส่วนชั้นที่หกในปัจจุบันก็มาจากการยุบรวมของชั้นอื่นเช่นกัน ยี่กวงถิงกล่าวเจ้าสมควรตระหนักได้ว่าชั้นที่ห้าในปัจจุบันมีความยากในการทดสอบมากเพียงใด ฉะนั้นหากไม่ได้รับการช่วยเหลือจากข้ามันก็เป็นเรื่องยากที่เจ้าจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคของชั้นที่ห้าไปได้ เดิมทีหอคอยปีศาจเร้นลับมีด่านทดสอบทั้งหมดสิบแปดชั้นทว่าปัจจุบันมันเหลือเพียงเก้าชั้นเท่านั้น สำหรับด่านทดสอบชั้นที่ห้าในปัจจุบันจะมีความยากเทียบเท่าด่านทดสอบชั้นที่เจ็ดของเก่าซึ่งมันควรมีความอันตรายอย่างยิ่ง เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ กงไปเหอถาม เมื่อไม่นานนี้ ยี่กวงถิงกล่าวนี่เป็นเหตุผลที่ข้าต้องติดต่อและให้การสนับสนุนแก่เจ้าไม่อย่างนั้นเจ้าจะต้องตายเมื่อขึ้นไปยังชั้นที่ห้า การสนับสนุนมีข้อแลกเปลี่ยนหรือเงื่อนไขอย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามผู้ที่จะได้รับการสนับสนุนจะต้องยอมเข้าร่วมวิหารกาลเวลาใช่หรือไม่ ก็ทำนองนั้นแต่พวกเราจะไม่บังคับใครเพราะการเข้าร่วมวิหารกาลเวลาจะต้องเป็นไปโดยสมัครใจ ยี่กวงถิงกล่าวแน่นอนว่าการเข้าร่วมวิหารกาลเวลาไม่ได้มีข้อเสียแต่อย่างใด พี่ชายท่านควรจะพูดแต่ความจริง เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มมุมปากอันที่จริงข้าพอจะรู้เกี่ยวกับกลุ่มผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลาอยู่ก่อนแล้ว ครั้งล่าสุดที่ได้ติดต่อกับมหาบรรพกาลเหยา นางได้บอกกับเขาว่าบุคคลที่จะเข้าร่วมเป็นผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลาจำเป็นต้องสังหารตัวเองจากเส้นเวลาอื่นทั้งหมดและนี่เป็นเพียงภารกิจแรกเท่านั้น ด้วยการที่มหาบรรพกาลเหยาไม่ได้ทำเช่นนั้นจึงเป็นผลให้นางถูกผนึกเอาไว้นั่นเอง น้องชายเจ้าช่างยอดเยี่ยมจริงๆยี่กวงถิงกล่าวด้วยรอยยิ้มสำหรับคนนอกมันเป็นเรื่องยากมากที่จะรับรู้เกี่ยวกับพวกเราผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลา พอจะเป็นไปได้หรือไม่ที่พวกข้าจะรับการช่วยเหลือก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมวิหารกาลเวลาหลังจากที่ผ่านด่านทดสอบชั้นสุดท้าย เฉินเซี่ยงกล่าวถามปัจจุบันพวกเรากำลังจดจ่ออยู่กับการทดสอบหากพวกเราตอบรับการเข้าร่วมขุมกำลังอื่นๆสุ่มสี่สุ่มห้ามันก็มีความเสี่ยงอยู่ไม่น้อย นอกจากนี้พวกเรายังอาจถูกล่อลวงอีกด้วย หากไม่ตอบรับการเข้าร่วมพวกเราก็ไม่สามารถให้การสนับสนุนได้ยี่กวงถิงกล่าวพวกเราจะไม่ให้การสนับสนุนแก่ใครฟรีๆถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องเสียเวลาพูดคุยเชิญกลับไปเสียเถิด กงไปเหอกล่าว จริงๆแล้วพวกเรายังพอจะต่อรองกันได้ ยี่กวงถิงกล่าวเขาไม่ต้องการพลาดตัวกงไปเหอและเฉินเซี่ยง แม้เขาจะรับผิดชอบการคัดเลือกสู่ร้ายโดยเฉพาะแต่เขาก็สามารถรับตัวมนุษย์เข้าร่วมได้เช่นกัน เงื่อนไขเดียวก็คือพวกเจ้าจะต้องให้การสนับสนุนก่อนและหลังจากที่พวกเราผ่านด่านทดสอบทั้งหมดพวกเราจึงจะตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมวิหารกาลเวลาหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวหากพวกเจ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องมาคุยกับพวกเรา ข้าจะกลับไปคิดดูก่อน ยี่กวงถิงกล่าวลาก่อน ยี่กวงถิงจากไปในทันทีแม้เขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังแก่กล้าเขาก็ไม่คิดจะใช้ความแข็งแกร่งเข้าข่ม ข้าไม่ต้องการเข้าร่วมกับคนพวกนั้นเลยจริงๆกงไปเหอกล่าวข้ารู้สึกได้ถึงการครอบงำข้าไม่ต้องการถูกควบคุมโดยผู้อื่น เดิมทีกงไปเหอเป็นอสูรไร้นกกระเรียนที่บอยบินได้อย่างอิสระและนางรักในอิสระของตนเป็นอย่างมาก เมื่อคิดถึงการเข้าร่วมขุมกำลังวิหารกาลเวลานางก็รู้สึกว่าตนเองอาจสูญเสียอิสระและต้องคอยปฏิบัติตามคำสั่งของผู้อื่น ในปัจจุบันถึงแม้นางจะสังกัดอยู่กับนิกายหลิงเซียนแต่นางก็ได้รับสถานะผู้อาวุโสโดยไม่อยู่ภายใต้อำนาจสั่งการของผู้ใด ข้าเองก็ไม่อยากเข้าร่วมเหมือนกัน ดังนั้นข้าจึงเสนอเงื่อนไขที่พวกมันไม่กล้ายอมรับ เฉินเซี่ยงกล่าวก่อนหน้านี้เขาเคยมีความคิดจะเข้าร่วมกับผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลาแต่นั่นเป็นไปเพื่อการสืบเสาะข้อมูลสำคัญ สำหรับปัจจุบันสิ่งที่เขาให้ความสนใจจริงๆก็คือเมื่อผ่านด่านทดสอบชั้นสุดท้ายได้สำเร็จเขาจะได้รับรางวัลที่เขาสมควรได้รับหรือไม่ ในการแข่งขันครั้งนี้ได้มีการกำหนดกลุ่มดาวเป็นรางวัลไว้อย่างชัดเจน แต่หากผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลาบิดพลิ้วเขาก็ไม่สามารถทวงถามอะไรได้ หลังจากยี่กวงถิงออกจากตำแหน่งของเฉินเซี่ยงเขาก็ได้ปรากฏตัวในห้วงมิติสีขาวอันกว้างใหญ่ ภายในห้วงมิติแห่งนี้มีชายชราหลายคนทั้งหมดแต่งกายด้วยชุดสีดำเหมือนกับยี่กวงถิงซึ่งทุกๆคนดูแก่ชราอย่างมากแต่ทว่าเส้นผมของทุกคนล้วนเป็นสีดำยามนี้ยี่กวงถิงเดินตรงไปหาชายชรารูปร่างผอมสูงคนหนึ่ง อาวุโสแดนอสูรข้ามีเรื่องสำคัญต้องหารือกับท่านขอเวลาให้ข้าสักครู่ได้หรือไม่ ยี่กวงถิงกล่าวอย่างสุภาพ อาวุโสแดนอสูรผู้นี้นั่งอยู่ที่โต๊ะตัวใหญ่โดยกำลังมองดูดวงแสงที่ปรากฏขึ้นบนโต๊ะซึ่งภายในดวงแสงแต่ละดวงมีภาพเหตุการณ์พร้อมตัวอักษรระบุข้อความกำกับอยู่ เสี่ยวยี่เจ้ารอสักประเดี๋ยวก่อน อาวุโสแดนอสูรกล่าวขณะที่กำลังเพ่งมองดวงแสงดวงหนึ่งอย่างเอาจริงเอาจัง ชายชราคนอื่นๆก็กำลังทำเหมือนอาวุโสแดนอสูรพวกเขาเหล่านั้นนั่งประจำโต๊ะตัวใหญ่โดยกำลังเพ่งมองดวงแสงอย่างใช้สมาธิ ยี่กวงถิงเฝ้ารออย่างอดทนอยู่ด้านข้างครู่ต่อมาอาวุโสแดนอสูรก็นั่งยืดตัวและหลับตาดูเหมือนเขากำลังจะตัดการเชื่อมต่อออกจากโต๊ะกลมตัวใหญ่ มา มากับข้า อาวุโสแดนอสูรกล่าวแล้วจึงวางมือบนบ่ายี่กวงถิงฉับพลันทั้งสองจึงปรากฏตัวในห้องโถงขนาดเล็กแต่มีความหรูหราและงดงาม อาวุโสแดนอสูรผายมือเชิญให้ยี่กวงถิงนั่งลงที่โต๊ะรับแขกจากนั้นเขาก็กล่าวว่าเจ้าต้องการหารือกับข้าในเรื่องใด เป็นเรื่องของกงไปเหอยี่กวงถิงกล่าวนางปฏิเสธคำเชิญของข้า เจ้าเองก็ถือเป็นบุคคลระดับสูงของวิหารกาลเวลาอย่างไรกันที่นางปฏิเสธเจ้า อาวุโสแดนอสูรกล่าวด้วยสีหน้างงงันเจ้าออกไปเชิญนางด้วยตนเองไม่ใช่หรือ เจ้าได้อธิบายเกี่ยวกับวิหารกาลเวลาหรือไม่ เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเช่นนี้ ยี่กวงถิงบอกเล่าถึงเรื่องที่เกิดอย่างละเอียด นักปรุงยาทักษะสูงอย่างนั้นหรือ อือมมอาวุโสแดนอสูรลูบเคราพลางขบคิดครั้นแล้วเขาก็ปลดปล่อยลูกแก้วขนาดใหญ่ออกมาข้าจะตรวจสอบชายคนนี้ดูก่อน ชายคนนั้นอยู่เคียงข้างกงไปเหอท่านสามารถกำหนดถึงเขาได้จากตำแหน่งของกงไปเหอ ยี่กวงถิงกล่าว อาวุโสแดนอสูรพยักหน้าจากนั้นเขาก็หลับตาเพ่งจิต ครู่ต่อมาอาวุโสแดนอสูรก็ลืมตาและขมวดคิ้วกล่าวว่าข้าหาเขาไม่พบและแม้กระทั่งกงไปเหอข้าก็หาไม่พบเช่นกัน เป็นไปไม่ได้ข้าเพิ่งออกมาจากคนทั้งคู่ กล่าวจบยี่กวงถิงก็หลับตาเพ่งจิตเช่นกันข้าหาไม่เจอเหมือนกันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ไปได้ พวกเรายังสามารถค้นพบอสูรร้ายอื่นๆได้นั่นหมายความว่าพวกเราไม่ได้สูญเสียการเชื่อมต่อกับหอคอยปีศาจเร้นลับเพียงแต่พวกเราไม่สามารถค้นหาทั้งสองได้ อาวุโสแดนอสูรกล่าวดูเหมือนว่าหอคอยปีศาจเร้นลับจะมีตัวแปรอื่นปรากฏขึ้น อย่าบอกนะว่าเด็กคนนั้นเป็นตัวแปร ยี่กวงถิงกล่าวอย่างประหลาดใจ สมควรเป็นเช่นนั้นนี่จะเป็นปัญหาที่จัดการได้ยากมาก อาวุโสแดนอสูรถอนหายใจและกล่าวว่าเสี่ยวยี่เจ้าหาวิธีไปพบพวกนั้นและติดต่อกลับมาหาข้า ผู้อาวุโสแล้วข้าจะหาพวกนั้นให้พบได้อย่างไร ยี่กวงถิงกล่าวถาม เจ้าเคยพบทั้งสองที่ไหนก็ลองย้อนกลับไปที่นั่นดูก่อนบางทีทั้งสองอาจยังไม่ได้ไปไหนไกล อาวุโสแดนอสูรกล่าวทางที่ดีเจ้าควรจะรีบไป เข้าใจแล้วข้าจะย้อนกลับไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ ยี่กวงถิงพยักหน้าหลังจากนั้นเขาก็เปิดทางผ่านมิติทันที เมื่อยี่กวงถิงออกมาจากทางผ่านมิติเขาก็มองเห็นเฉินเซี่ยงกำลังกลั่นปรุงยาโดยที่มีกงไปเหอคอยคุ้มกันอยู่ตามเดิม อย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงกับกงไปเหออยู่ด้านในม่านพลังมิติที่ทรงพลังเห็นเช่นนั้นยี่กวงถิงก็ไม่แปลกใจว่าทำไมทั้งเขาและอาวุโสแดนอสูรถึงไม่สามารถตรวจพบเฉินเซี่ยงกับกงไปเหอ สิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับยี่กวงถิงอย่างมากก็คือเฉินเซี่ยงได้อย่างถึงพลังมิติที่ทรงพลังทั้งที่ภายนอกดูไม่ได้แข็งแกร่งอย่างไรนัก ผู้อาวุโสของข้ากำลังจะตามมาสมทบพวกเจ้าคงไม่รังเกียจที่จะพูดคุยกับเขาใช่หรือไม่ ยี่กวงถิงกล่าว ให้เขามาได้ เฉินเซี่ยงกล่าวเขาไม่ได้หวาดกลัวผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลาที่สำคัญเขายังต้องการใช้โอกาสนี้สืบหาความเป็นไปของตระกูลเฉินและอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกัว หลังจากที่เฉินเซี่ยงยินยอมอาวุโสแดนอสูรก็กำหนดตำแหน่งของยี่กวงถิงจากนั้นจึงเปิดทางผ่านมิติมาปรากฏตัว เมื่ออาวุโสแดนอสูรปรากฏตัวมันก็มีความผันผวนของพลังมิติเวลาที่รุนแรงสิ่งนี้สร้างความประหลาดใจให้กับเฉินเซี่ยงอยู่ไม่น้อยแต่กระนั้นเขาก็ไม่ได้แสดงอาการใดๆออกมา พ่อหนุ่มเจ้ามีชื่อว่าอะไรหรือ อาวุโสแดนอสูรกล่าวถามเขาตระหนักได้ว่าเฉินเซี่ยงมีความพิเศษเพราะไม่สามารถมองเห็นอนาคตและอดีตของเฉินเซี่ยงได้ เฉินเซี่ยง เขาตอบ ข้าคืออาวุโสแดนอสูรแห่งวิหารกาลเวลา อาวุโสแดนอสูรพยักหน้าเจ้าเป็นการมีอยู่ที่พิเศษมากเจ้าไม่ได้อยู่ภายใต้กฎพลังของวิหารกาลเวลาของพวกเรา เป็นอย่างนั้นจริงหรือ เฉินเซี่ยงเพียงแต่ยิ้มดูเหมือนข้าจะโชคดีไม่น้อย จริงๆแล้วมันแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะมีเรื่องแบบนี้นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้พบเจอกับคนอย่างเจ้า อาวุโสแดนอสูรกล่าว ภายในหอคอยปีศาจเร้นลับมีผู้คนเป็นจำนวนมากใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวผู้คนเหล่านั้นมาจากหลายๆวัฏจักรงั้นสินะ ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นสองวัฏจักรที่เหมือนกัน อาวุโสแดนอสูรกล่าวจริงๆแล้วก็ยังมีสามวัฏจักรที่เหมือนกันด้วย เฉินเซี่ยงพอจะเข้าใจแล้วว่าเหตุใดหอคอยปีศาจเร้นลับถึงวุ่นวายนักแท้จริงแล้วมันมีการเชื่อมต่อกับหลายๆวัฏจักรที่มาจากเส้นเวลาต่างกัน ทำไมพวกท่านถึงจัดให้มีการแข่งขัน เฉินเซี่ยงถาม เพราะพวกเรากำลังคัดเลือกผู้เชี่ยวชาญที่มีคุณสมบัติต่อการเป็นผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลา หลังจากอาวุโสแดนอสูรพูดจบเขาก็มองไปที่กงไปเหอและกล่าวว่าอันที่จริงหอคอยปีศาจเร้นลับมีกงไปเหอทั้งหมดสามตัวตนแต่มีเพียงนางเท่านั้นที่รอดชีวิตมาถึงปัจจุบันส่วนอีกสองตัวตนได้ตกตายในชั้นที่ ห้า ได้ดังนั้นสีหน้าของกงไปเหอก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยความตกตะลึงทางด้านเฉินเซี่ยงก็รู้สึกตกตะลึงเช่นเดียวกัน เฉินเซี่ยงเจ้าจะต้องรู้ว่าภายในหอคอยปีศาจเร้นลับเต็มไปด้วยมนุษย์และอสูรที่มีหลายตัวตนแต่เจ้ามีเพียงตัวตนเดียวเท่านั้น อาวุโสแดนอสูรกล่าว ถ้าเช่นนั้นข้ามีความพิเศษอย่างไร เฉินเซี่ยงถาม หากเจ้าสามารถผ่านการทดสอบได้เจ้าจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลาที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน อาวุโสแดนอสูรกล่าว เฉินเซี่ยงต้องการทำความเข้าใจเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลาให้ได้มากที่สุดและการพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลาย่อมช่วยให้เขาทำความเข้าใจเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลาได้มากขึ้น ยามนี้กงไปเหิงเงียบลงโดยไม่คิดจะกล่าวอะไรแต่กระนั้นนางก็สังเกตได้ว่าเฉินเซี่ยงมีความสนใจที่จะเข้าร่วมวิหารกาลเวลาอยู่บ้าง แน่นอนว่าตัวนางไม่ต้องการเข้าร่วมวิหารกาลเวลาแต่หากเฉินเซี่ยงตัดสินใจที่จะเข้าร่วม นางก็จะติดตามเฉินเซี่ยงไปด้วยกัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ